สวัสดีค่ะ สวัสดีวันขึ้นปีใหม่ไทยด้วยนะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ TK Teen Teens TV by Teen เวทีแห่งการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์สำหรับคนวัยทีนค่ะ และช่วงนี้นะคะเราอยู่ในช่วงของเทศกาลวันสงกรานต์นะคะ เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย แล้วก็ถือเป็นการเปลี่ยนปีอย่างแท้จริงของคนไทยเราด้วยค่ะ หลายคนนะคะตื่นเช้ามาก็จะไปทำบุญตักบาตรนะคะ สรงน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้วก็ขนทรายเข้าวัด ยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมเลยนะคะ ที่ให้เราได้เลือกทำและก็ทำจิตใจของเราเนี่ยให้เบิกบานสดชื่นด้วย ที่สำคัญค่ะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะ เปิดรายการของเราชมกันก่อนได้ เพราะว่าวันนี้ค่ะน้ำนุ่นมีเรื่องราวที่ทั้งสนุกสนาน และสร้างสรรค์มาฝากกันเหมือนเดิมเลย แต่จะมีอะไรบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
ช่วง Teen Talent ร่วมส่งเสริมความสัมพันธ์เนื่องในวันครอบครัวกับครอบครัวนักอ่าน ช่วง Teen Style นำความรู้สู่การพัฒนาชุมชนกับกิจกรรม ยุวสถาปนิกบริการชุมชน ท้องถิ่นภาคฤดูร้อน และในช่วง TK Teen ชวนน้อง ๆ ไปทำกิจกรรมช่วงปิดเทอมกับ TK Kid Camp ตอนแปลงกายเป็นนักวิทยาศาสตร์
สวัสดีวันปีใหม่ไทยค่ะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะ มีวันสำคัญสำคัญมากมายเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ 13 เมษายนนะคะ นั่นก็คือวันผู้สูงอายุแห่งชาติ วันที่ 14 เมษายนก็คือวันครอบครัวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นวันที่มีความสำคัญอีกวันหนึ่งเลยล่ะค่ะ เพราะว่าครอบครัวนะคะ ถือเป็นสถาบันแรกสุด และเป็นพื้นฐานของสถาบันอื่นๆ ถ้าสถาบันครอบครัวเข้มแข็งแล้วก็สถาบันอื่นๆ ของสังคมก็จะเข้มแข็งตามไปด้วยค่ะ ในช่วง Teen Talent วันนี้ค่ะ แพรจะพาเพื่อนๆ ไปเปิดโลกจินตนาการกับครอบครัวจันเทียน เขาจะมาเล่านิทานให้เราฟัง จะสนุกสนานแค่ไหนติดตามชมกันนะคะ
ทีนทาเลน
และตอนนี้นะคะ แพรก็นั่งอยู่กับครอบครัวจันเทียนแล้วค่ะ อยู่กับคุณแม่น้องลูกน้ำแล้วก็น้องลูกนัดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อืม
ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะ ขอถามคุณแม่นิดนึงว่า อะไรเป็นจุดเริ่มต้นทำให้น้องๆเนี่ยมีนิสัยในการรักการอ่านคะ
ก็คือเริ่มอ่านหนังสือให้เขาฟังอะค่ะตั้งแต่อยู่ในท้องอะค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเขาเกิดมาก็คืออ่านหนังสือให้ฟังตลอดเลยตั้งแต่เขาอ่านไม่ได้เราก็ให้เขาดูรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จนเป็นนิสัยว่าเขาจะต้องฟังนิทานทุกวันอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็พออ่านเองเป็นเขาก็เริ่มอ่านให้น้องฟัง
ค่ะ โอ
ค่ะ <chuckles>
้ แล้วน้องลูกน้ำล่ะคะ เป็นยังไงบ้างชอบอ่านหนังสือไหม
ชอบ
ระหว่างอ่านเองแล้วก็เล่าให้คุณแม่ฟังหรือว่าชอบให้คุณแม่เล่าให้ฟังมากกว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน
เล่าให้คุณแม่ฟัง
เล่าให้คุณแม่ฟังทำไมคะ
คุณแม่จะได้บอกว่ามันสนุกหรือเปล่า
เหรอแล้วตอนเด็กๆที่หนูอ่านไม่ออกหนูทำยังไงอะ
ดูรูปอย่างเดียวแล้วก็ฝึกสะกด
ดูรูปอย่างเดียว ฝึกสะกดด้วยครอบครัวจันเทียนะคะนอกจากจะเป็นครอบครัวนักอ่านแล้วเนี่ยตอนนี้เขายังเป็น ครอบครัวนักเล่านิทานด้วยค่ะเพราะว่าล่าสุดเพิ่งไปคว้ารางวัลนะคะรองชนะเลิศอันดับ1ค่ะประเภททีมจากโครงการหนูน้อยนักเล่านิทานครั้งที่5ใช่ไหมคะคุณแม่
ของลูกน้ำนี่เขาเล่าเดี่ยวเรื่องเจ้าชายกบอะค่ะ
ทันทีกบโดดลงน้ำตุ้มตามตุ้มตามได้บอลจากบึง
ค่ะ
ส่วนที่เป็นประเภทคู่ของสองคนเขาเล่าเรื่องแกะน้อยโอชากับหมาป่าจอมหิวค่ะ
อืม โอ้ แล้วคุณแม่มีการสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมน้องๆยังไงบ้าง
ก็คือพยายามอยากให้เขาเป็นธรรมชาติของเขาที่สุดก็คือโดยที่เราจะไม่ไปบอกว่าต้องเล่าแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้เขาอ่านเสร็จแล้วให้เขาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าตรงไหนมันยาวเกินไปเราก็บอกตรงนี้ตัดไปก็ได้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงไหนสนุกอยู่แล้วเราก็บอกเออแบบเนี้ยแหละแบบเนี้ยแหละสนุกเขาก็สร้างความมั่นใจให้กับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ การอ่านหนังสือหรือว่าการเล่านิทานเนี่ยถือเป็นกิจกรรมหลักของครอบครัวเลยไหมคะ
น่าจะใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ ประหยัดเวลา
ค่ะ
ค่ะประหยัดเงิน แล้วก็มันสามารถกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ค่ะก็คือที่ประหยัดเวลาก็คือว่าถ้าอย่างทำกิจกรรมออกกำลังกายหรือว่าไปทำอย่างอื่นร่วมกันเนี่ยคือเราก็ต้องออกไปข้างนอกใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นหนังสือเนี่ยคือทุกเวลาเราสามารถที่จะพูดคุยกันได้เรื่องหนังสือใช่ที่ไหนก็ทำได้ในห้องครัวก็ทำได้โต๊ะอาหารก็ทำได้ค่ะห้องนั่งเล่นก็คือทำได้ทุกที่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ที่ไหนก็ทำได้ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะคุณแม่คะจากการที่น้องเนี่ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือชอบเล่านิทานคุณแม่คิดว่าตรงนี้เนี่ยมันช่วย พัฒนาทักษะหรือว่าความสามารถของน้องในด้านอื่นๆไหมคะ
ก็คือถ้าเด็กที่รักการอ่านนะคะรักการอ่านตั้งแต่เล็กๆเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้เขาชอบอ่านหนังสือทุกประเภท
ค่ะ
ไม่เฉพาะนิทานกะเริ่มต้นเนี่ยอาจจะเป็นนิทานแต่พออย่างเป็นวัยอย่างน้องเนี่ยเขาจะเริ่มเป็นพวกวรรณกรรมหรือนวนิยายของเด็ก
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็มันจะทำให้เขาชอบหนังสือเรียนหนังสืออะไรทุกอย่างอะค่ะมันไปช่วยเรื่องการเรียนได้อย่างดีอะค่ะและถ้าเมื่อเขาอ่านเก่งพอเจอคำยากๆที่เขาอ่านบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะเขียนได้ดังนั้นการอ่านเนี่ยมันเป็นขั้นแรกพื้นฐานทักษะที่จะพัฒนาฟังพูดอ่านเขียนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ คุณแม่คิดว่าการเล่านิทานหรือว่าการอ่านหนังสือร่วมกันเนี่ยค่ะมีส่วนช่วยในการกระชับความสัมพันธ์อย่างไรบ้างคะ
ก็คืออย่างน้อยก็คือ อย่างอ่านนิทานให้เขาฟังก่อนนอนใช่ไหมคะอย่างน้อยก่อนนอนเราก็ได้ถามไถ่กิจกรรมที่เขาทำมาทั้งวันแล้วว่า
ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างใช่ค่ะ
ทำอะไรมาบ้าง จะได้มีการพูดคุยกัน
ใช่แล้วอย่างนิทานแต่ละเรื่องเนี่ยคือมันจะแสดงอย่างนิทานเล่มหนึ่งเนี่ยพออ่านจบแล้วเนี่ยทัศนคติของเด็กแต่ละคนที่มีต่อนิทานเล่มนั้นน่ะจะไม่เหมือนกัน นะคะอย่างเช่นอย่างเรื่องหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยเด็กบางคนฟังแล้วก็รู้สึกสงสารหนูน้อยหมวกแดงแต่เด็กบางคนฟังแล้วบอกว่า ก็เพราะหนูน้อยหมวกแดงไม่เชื่อฟังแม่แหละถึงได้จะถูกหมาป่ากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ แต่ละเล่มเนี่ยจะแสดงความเป็นตัวตนของเขาณตอนนั้นว่าเขารู้สึกยังไงกับเรื่องที่ฟังทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อลูกเราตอนนี้เขาคิดยังไงอยู่นะ
ค่ะ
เราก็ปรับเปลี่ยนในการเลี้ยงดูเขาได้
แล้วอย่างนี้คุณแม่มีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านไหมคะ เกี่ยวกับ กิจกรรมในครอบครัว เนื่องในวันครอบครัวหน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากทุกครอบครัวว่าแต่ละครอบครัวมี ย่อมมีสิ่งแวดล้อมหรืออะไรต่างกันอะนะคะดังนั้นกิจกรรมที่ทำอะก็คือจะย่อมต่างกันไปแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละครอบครัวดังนั้นพยายามหากิจกรรมที่เหมาะสมกับครอบครัวของท่านเองเงี้ยค่ะแต่อย่างบางครอบครัว
ค่ะ
เป็นครอบครัวรักการอ่านก็สามารถจะเอาหนังสือมาอ่านร่วมกันแล้วก็พูดคุยกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
การอ่านนะคะ นอกจากจะเป็นการส่งเสริมลักษณะนิสัยที่ดีให้กับน้องๆแล้วเนี่ยก็ยังเป็นการเสริมสร้างจินตนาการให้กับน้องๆ รวมไปถึงการต่อยอดการเรียนรู้ และที่สำคัญเป็นการกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะ
ยิ้ม
ครอบครัวจันเทียนนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ในวันนี้ค่ะเรายังจะไม่ลากันไปเลยนะคะ เราจะมาฟังนิทานค่ะกับครอบครัวจันเทียนนะคะ ในเรื่อง
เจ้าชายกบค่ะ
ไปฟังกันเลยค่ะ
คลึงหนังครั้งหนึ่งนานมา เจ้าหญิงโสภางามตาองค์หนึ่ง ทรงโปรดเล่นโยนบอลทอง ทุกวันจึงต้องโยนบอลดึงดึงกว่าลูกบอลทองไม่ทัน ทันใดบอลนั้นตกลงในบึง เจ้าหญิงทรงโกรธทรงกิ้ว ทรงฉุน ทรงฉิวหน้าบูดหน้าบึ้ง ทันใดได้ยินเสียงกบ อบอ๊อบอบอ๊อบมาจากริมบึง เจ้าหญิงลงสวนเล่นบอลกบโดดเก็บบอลกระดอนเด้งดึง เจ้าหญิงชักเริ่มใจอ่อน ไม่แง่ไม่งอนไม่ปั้นไม่ปึง เดินเข้าไปหาเจ้ากบอุ้มขึ้นมาซบกบคิดไม่ถึง ไม่มีใครคาดใครคิด เจ้าหญิงจูมพิษเจ้ากบตะลึง ฉับพลันควันขาวคุ้งทั่วเจ้ากบหายตัวชั่วปาเดียวหนึ่งกายร่างเป็นชายสูงใหญ่รูปงามกว่าใครอกผายไหล่ผึ่ง ทั้งสองคอรักจีจ้าโอบไหล่ซบหน้าซาบซึ้งซาบซึ้ง